แต่ข้าวมั่งข้าวใช้ได้นะเป็นข้าวที่แบบเหมือนกับเหมาะกับการทำข้าวหน้าเป็ดเลยกินไปไม่หยุดเลยฮะกินไปกินไปเรื่อยๆอ้าวเฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยมีน้ำจิ้มมาให้ลืมใส่นะลองใส่ให้เขาหน่อยดิใส่ไปเออแหมพอใส่ไปนี่ตัดเค็มได้หน่อยใช้ได้มาพักอีกกินไปโอ้ยหมดจานแล้วฮะหมดจานแล้ว บาทเรียกน้องเช็คบิลดีกว่าเท่าไหร่กันน้องก็บอกว่าหกสิบบาทน้ำอีกสิบบาทนะฮะโอนเลยตามนี้เลยนะโอนเงินไปน้องเจ็ดสิบบาทไปนี่ก็เป็นรีวิวข้าวหน้าเป็ดร้านนี้ฮะร้านพอเพียงนะครับผมก็ข้างหน้าร้านเขาก็จะมีเป็ดเนี่ยใส่ถุงพลาสติกอยู่เพราะมันอยู่ริมถนนนะก็เอาไว้กันฝุ่นนะถือว่าเป็นร้านที่ดีร้านหนึ่งนะใครผ่านมาแถวซอยเซนหลุยก็มาแวะกินได้นะร้านอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะฮะหรือถ้าเข้ามาจากทางปากซอยเซนหลุยนะฮะก็จะอยู่จากตึก เอ เอ ห่างมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะนั้นโรงเรียนอัสสัมชัญนะตรงนี้ก็เป็นร้านพอเพียงอ่ะซูมไม่เห็นหน่อยหน้าร้านนี่นะฮะร้านที่พูดถึงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็พามากินร้านอาหารแบบง่ายๆนะฮะเป็นร้านข้าวหน้าเป็ดธรรมดานะฮะก็เป็นร้านที่ดีร้านหนึ่งนะอาจจะติดเค็มไปนิดนึงแต่ว่า